ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 5167 ถึง 5170 หลังจากถอนหายใจ หลิน ว่าเหนือ พร้อมด้วย พี่สาวซีอาน ก็ปีนขึ้นไปบนลานที่สูงที่สุด เมื่อเธอก้าวเข้ามาในลานแห่งนี้ เธอก็ตระหนักว่ามันน่ารื่นรมสำหรับเธอมากกว่าที่เธอเพิ่งจินตนาการไว้ อิฐ กระเบื้อง พืช และต้นไม้ที่นี่ดูสง่างามมากจริงๆ และพื้นบลูสโตนของลานบ้านยังมีตะไคร่น้ำขึ้นเป็นหย่อมๆที่มุมของลานบ้านยังมีสนามพุร้อนกลางแจ้งที่ออกแบบอย่างประณีต หินประดับข้างๆสนั้นเหมือนจริง และมีการปลูกต้นบอนไซซึ่งดูเหมือนภูเขาจริงขนาดจิ๋ว ซิสเตอร์ซีอานเดินตาม และแนะนำให้เธอ คุณหลิน บ่อน้ำพุร้อนนี้เชื่อมต่อกับน้ำพุร้อนธรรมชาติของจินหลิง ทางชาน น้ำพุร้อนถูกส่งขึ้นไปบนภูเขาจากท่อใต้ดิน อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยในไปลาย แต่เรามีอุปกรณ์ทำความร้อนสำรองในห้องอุปกรณ์ด้านล่าง ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำพุร้อนอุ่นสามารถนำไปใช้กลางแจ้งได้แม้ในฤดูหนาวที่หนาวที่สุดหลิน ว่าเหนือ ถามด้วยความประหลาดใจมีน้ำพุร้อนธรรมชาติในจินหลิง หรือไม่ใช่ซิสเตอร์ซีอนบยักหน้า และพูดอย่างจริงจัง มีน้ำพุร้อนเพียงแห่งเดียวในถังซานที่เป็นธรรมชาติ และดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง ท่อส่งมาที่นี่ แต่ลานด้านบนสุดยังไม่ได้ใช้ และสามีภรรยาก็แก่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงอาศัยอยู่ชั้นล่างสุดทุกครั้งที่มาหลิน ว่าเหนือ พยักหน้าเบาๆ และพูดว่าฉันต้องการไปที่ห้องเพื่อดูซิสเตอร์ซีอาน รีบพูดว่าคุณหลิน เชิญทางนี้หลังจากพูดจบ เธอพาหลินว่าเหนือ ไปที่ประตูบ้านหลังคาอีกสามหลัง จากระยะไกล ดูเหมือนสามห้อง หนึ่งสูง และสองสั้น แต่ความจริงแล้ว ทางเข้าหลักอยู่ในบ้านหลังคากระเบื้องสองชั้น และสองห้องทางซ้าย และขวาเป็นห้องที่มีประตูเปิดเข้าด้านใน หลังจากเข้าประตูแล้วคุณจะเห็นว่าเป็นห้องชุดที่หรูหรา และเรียบง่ายจริงๆชั้นหนึ่งของบ้านกระเบื้องสูงเป็นโถงทางเข้าซึ่งสามารถถือเป็นห้องนั่งเล่นได้ พื้นที่ประมาณ 60 ตารางเมตร ด้านซ้ายเป็นอาคารเรียน และร้านอาหารแบบจีนล้วน ด้านขวาเป็นโครงสร้างแบบตะวันตก ห้องน้ำแบบจีน และห้องรับฝากของ ห้องนอนเพียงห้องเดียวอยู่บนชั้นสองของบ้านปูกระเบื้องสูง หลังจากขึ้นบันไดไม้เนื้อแข็ง คุณจะมองเห็นโครงสร้างภายใน และการออกแบบที่สวยงามของชั้นสอง เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดทำจากไม้หวงวูวาลีคุณภาพสูง และงานฝีมือนั้นยอดเยี่ยม ประณีต มันกระทบกับความสวยงามของหลิน ว่าเหนือ ในทันที เนื่องจากชั้นสองมีพื้นที่มากกว่า 60 ตารางเมตร ห้องนอนนี้จึงถือว่าใหญ่จนน่าตกใจ มีหน้าต่างสองบาน ด้านทิศใต้และทิศเหนือ ด้านทิศใต้เป็นโซฟาสำหรับอ่านหนังสือ และทิศเหนือ ด้านข้างเป็นเตียงนอน โต๊ะทำงาน มีปากกา หมึก กระดาษ และหินหมึก ซิสเตอร์ซีอานแนะนำเธอจากด้านข้างว่า ตั้งแต่สร้างมา มันก็อยู่ในสภาพนี้ สามีขอให้เราทำความสะอาด และบำรุงรักษาทุกวัน หน้าต่างควรใสสะอาดไม่มีฝุ่นเกาะ ต่อมาเราปรับปรุงใหม่ เครื่องปรับอากาศแบบซ่อน และอากาศบริสุทธิ์บนหลังคา นอกจากนี้ยังมีระบบความชื้นคงที่เพื่อให้แน่ใจว่าฝุ่นจากโลกภายนอกถูกแยกออกไปให้มากที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เฟอร์นิเจอร์ขึ้นรา และมีขนดก และมีกลิ่นเฉพาะตัวเนื่องจากให้มีความชื้นมากเกินไปหลิน ว่าเหนอ ถามด้วยความสงสัย สามีของคุณใช้เวลามากในการสร้างลานแยกเช่นนี้ทำไมไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันซิสเตอร์ซีอานยิ้มเล็กน้อย และพูดว่าอาจารย์เพิ่งสั่งว่าควรให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาที่นี่ และเมื่อจำเป็นต้องบำรุงรักษาทุกวัน ฉันต้องอยู่ดูแลเป็นการส่วนตัวสำหรับคนอื่นๆฉันไม่เคยพูดถึงมันกับฉันตกลงหลิน ว่าเหนอ พยักหน้าอย่างครุ่นคิด แล้วถอนหายใจ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีจริงในการบ่มเพาะร่างกายและจิตใจ ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากอยู่ที่นี่เป็นเวลา 20 ปี หรือนานกว่านั้นซิสเตอร์เซียนยิ้มเล็กน้อย และพูดด้วยความเคารพ คุณนายเคยพูดไปแล้วว่าถ้าคุณหลินชอบ เธอก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป ตราบใดที่คุณยังอยู่ที่นี่ คุณคือเจ้าของที่แท้จริงของสถานที่นี้เนื่องจากซิสเตอร์ซีอานเป็นแม่บ้านที่นี่ซิวหญิงซานจึงไม่ได้จงใจทำหน้าที่ของหลินว่าเหนอเมื่อรับเครื่องบินซิสเตอร์ซีอานสามารถบอกได้ว่าสามีและภรรยาของเธอเคารพหลินว่าเหนอมากอาจกล่าวได้ว่ามีความเคารพดังนั้นหลินว่าเหนอจึงไม่สามารถเป็นญาติหรือแม้แต่รุ่นน้องของสามีและภรรยายิ่งกว่านั้นเธอรู้ดีที่สุดว่าสามีให้ความสำคัญกับลานที่สูงที่สุดแห่งนี้มากเพียงใดทำไมใครๆถึงต้องให้เธอตามมาเมื่อมาที่นี่เป็นเพราะสามีไม่ต้องการให้บ่าวคนใดมาทำลายเครื่องเรือนและการจัดที่นี่แต่ตอนนี้เขามอบสถานที่นี้ให้หลินว่าเหนอเพื่ออยู่อาศัยอย่างเอื้อเฟื้อจากนี้จะเห็นได้ว่าหลินว่าเหนอมีน้ำหนักที่หนักมากในหัวใจของเขา ในเวลานี้หลินว่าเหนอถามพี่สาวซีอานอย่างไรก็ตามมีคนรับใช้กี่คนที่นี่ซิสเตอร์ซีอานตอบว่ามีป้าทั้งหมด16คนบอดี้การ์ด4คนคนขับรถ2คนรวมเป็น22คนรวมฉันด้วยรวมเป็น23คนหลินว่าเหนอถามด้วยความประหลาดใจมีป้ามากมายขนาดนี้เลยหรือใช่ซิสเตอร์ซีอานตอบว่ามีคุณป้า4คนดูแลเรื่องซักผ้าและทำอาหารคุณป้า8คนดูแลเรื่องสุขอนามัยและการบำรุงรักษาและคุณป้า4คนดูแลเรื่องสวนแต่ก็มีบางคนที่เป็นยืดหยุ่นมากขึ้นปรับใช้ชั่วคราวได้หลินว่าเหนอถามอีกครั้งคนรับใช้เหล่านี้มาจากไหนซิสเตอร์ซีอานกล่าวว่าพวกเขาทั้งหมดมาจากมาเลเซียพวกเขาได้รับการคัดเลือกอย่างดีจากคนรับใช้ที่บ้านเมื่อฉันมาที่นี่เข้าใจแล้วหลินว่าเหนอพยักหน้าเบาๆและรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยคนเหล่านี้ล้วนมาจากมาเลเซียและรับใช้ตระกูลซิวมาหลายปีโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเป็นทาสในบ้านที่ไร้เดียงสาแม้ว่าธรรมชาติของทาสตามบ้านจะไม่มีอยู่ในแผ่นดินใหญ่แล้วแต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเพณีนี้ยังคงรักษาไว้ในครอบครัวที่ร่ำรวยสำหรับคนรวยจริงๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อัตราส่วนของคนรับใช้ในบ้านต่อสมาชิกครอบครัวของพวกเขาบางครั้งอาจสูงถึง5 ต่อ 1 หรือสูงกว่านั้นเพื่อให้มีความมั่นคงและเชื่อถือได้มากที่สุดและเพื่อลดการหมุนเวียนของบุคลากรพวกเขาจึงมักนำระบบทาสในบ้านแบบนี้มาใช้พวกเขาจ้างอีกฝ่ายมาทำงานที่บ้านตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นและอยู่บ้านจนเกษียณแล้วบริวารก็รับใช้เป็นทาสแก่ตายไปคนรับใช้เหล่านี้ส่วนใหญ่ที่เลือกทาสในบ้านมาจากครอบครัวที่ยากจนและสมาชิกในครอบครัวใหญ่จำเป็นต้องเลี้ยงดูพวกเขาดังนั้นหนึ่งในนั้นจึงถูกส่งไปยังครอบครัวที่ร่ำรวยในฐานะคนรับใช้การเป็นคนรับใช้มีข้อดีหลายอย่างในครอบครัวของฉัน ฉันกินดีอยู่ดีมีรายได้มากและเงินเกือบทั้งหมดที่ฉันได้รับสามารถเก็บไว้เพื่อจุนเจือครอบครัวครอบครัวไม่จำเป็นต้องมีการศึกษาระดับสูงและความเชี่ยวชาญในภาษาอื่นๆเพียงแค่ต้องการให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆอย่างขยันขันแข็งและมีสติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ด้อยพัฒนาทางเศรษฐกิจครอบครัวและบุคคลจำนวนมากต่างโหยหาอาชีพดังกล่าวดังนั้นคนรับใช้ส่วนใหญ่จึงถือว่าการเป็นทาสในบ้านเป็นงานตลอดชีวิตและเต็มใจที่จะเลิกแต่งงานและให้กำเนิดบุตรด้วยเหตุผลนี้คนรับใช้ที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมเช่นนี้จะรักงานของตนซื่อสัตย์ต่อครอบครัวของตน และติดต่อกับโลกภายนอกน้อย และมักไม่ค่อยถูกอคติจากความคิดที่ไม่ดีจากโลกภายนอก ปัจจัยด้านความปลอดภัยย่อมสูงกว่ามากโดยธรรมชาติ ยิ่งหลินว่าเหนอเห็นมัน เธอก็ยิ่งชอบมัน เธอผู้สงบเสมอ กล่าวกับพี่สาวซีอาน ด้วยความยินดีเล็กน้อย ฉันมีบางสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะทำรายการในภายหลัง และคุณสามารถช่วยซื้อให้หน่อยพี่สาวซีอาน พูดด้วยความเคารพ ตกลง คุณหลิน ส่งแบบฟอร์มให้ฉันแล้วฉันจะทำทันที ขอบคุณที่ติดตาม โปรดคิดตามตอนต่อไป